จริงๆเกมมาเล่นวันนี้ถือว่าดีค่ะแต่ว่า มีลูกพัตที่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่า เข้าไปอยู่ในระยะที่หวังผลค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าพัตไม่ลงแล้วก็มีบางช็อตด้วยที่ตีคล้ายๆวันที่2ค่ะที่ ชิปเข้าไปเหมือนจะดีแต่ว่าก็ถอยกลับมาตุกกีเนี่ยเล่นคล้ายๆวันที่2ค่ะเกมวันนี้ ก็ค่อนข้างดีใจค่ะเพราะว่าตัวเองก็หนูก็ค่อนข้างตั้งความหวังไว้ว่าตัวเองน่าจะสามารถทำแชมป์ได้ค่ะแต่ก็เป็นตามที่คาดหวังก็ถือว่าภูมิใจในตัวเองมากค่ะค่อนข้างดีใจที่จะได้กลับไปเล่นอีกรอบนึงค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วคือได้เข้าไปเล่นเป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ไปเล่นฝั่งยุโรปก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์มากค่ะเพราะว่าสนามที่นู่นค่อนข้างต่างจากเมืองไทยต่างมากๆแทบจะไม่ค่อยมีอะไรที่จะเหมือนกันเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากไปอีกรอบหนึ่งอยากไปแก้มือเพราะว่าปีที่แล้วทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะก็ขอขอบคุณ TRUSTGOLF นะคะแล้วก็สปอนเซอร์ท่านอื่นค่ะที่ให้โอกาสให้หนูได้เข้าไปเล่นในแมตช์ไอ้ Scottish Open อีกรอบหนึ่งค่ะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ พูดไม่ถูก